องค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาบนพื้นฐานความพอเพียง การนำเสนอ และเผยแพร่นวัตกรรมคุณภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา รางวัล IQA Award โรงเรียนบ้านหมากเขียบ โรงเรียนดีบ้านเรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 105 คน ครูและบุคลากรจำนวน 10 คน โดยมีนายเสถียรลำพา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากเขียบ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา ครูบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นผู้มีส่วนได้เสีย โดยโรงเรียนจัดการประชุมทุกฝ่ายเพื่อรับฟังความคิดเห็น วางแผนพัฒนาการศึกษา กำหนดเป้าหมาย ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยจัดทำแผนการพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี แผนนิเทศภายใน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ปลอดภัย มีสุขภาวะที่ดี นำผลการประเมินคุณภาพภายใน การประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงาน มาวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง เพื่อพัฒนาต่อยอด และกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของงาน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพ โดยการออกแบบระบบบริหารการจัดการคุณภาพของสถานศึกษาให้ครอบคลุมภาระงาน ผู้บริหารกระตุ้นเร่งรัดสนับสนุนให้ผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามแผนงานปฏิบัติการประจำปี มีการนิเทศติดตามและตรวจสอบการดำเนินงาน จัดให้มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าของงาน การดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ PLC ในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานแบบ 4 กลุ่ม ผู้บริหารยึดหลักการมีส่วนร่วมในการจัดคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ PDCA ออกแบบระบบการจัดการคุณภาพของโรงเรียน สู่มาตรฐานการศึกษา ด้วยนวัตกรรมหมากเขียบโมเดล เพื่อนำมาใช้ในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎของกระทรวง มีคณะกรรมการประเมินที่ประกอบด้วยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินที่ตรงตามมาตรฐาน มีการรายงานผลการประเมินตนเอง ให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง และเผยแพร่ผลงานต่อสาธารณชนในรูปแบบที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน นักเรียน80%มีความสามารถในด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหา โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และใช้กระบวนการสอนแบบโครงงาน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ แก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีความสามารถในการรวบรวมองค์ความรู้ด้วยตนเอง และการทำงานเป็นทีม สามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียน เพื่อพัฒนาตนเองในด้านการเรียนรู้ ด้านสังคม เพื่อการสื่อสาร และการทำงานได้อย่างสร้างสรรค์และมีคุณธรรม มีความรู้ทักษะพื้นฐาน มีเจตคติที่ดีต่อการทำงานอาชีพ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ฝึกทักษะกระบวนการทำงาน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคต ได้แก่ การทำนา การปลูกผักไฮโดรโปนิก การเลี้ยงไก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลา การปลูกพืชผักสวนครัว ธนาคารขยะ การทำตะโก้ การทำน้ำพริกสมุนไพร การทอพรมเช็ดเท้า และการทำกระถางจากยางรถยนต์เป็นต้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมตามเกณฑ์ของสถานศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหมากเขียบคือ วินัยดี รับผิดชอบดี พอเพียงดี และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ประหยัดเก็บออม ซึ่งเป็นผลจากการใช้นวัตกรรม 3D มีเก็บออม และนวัตกรรมวิถีคุณธรรมนำสู่วิถีพุทธ NK Model องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาชีพ สร้างทีมงานคุณภาพ สามารถบริหารจัดการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อสะท้อนความเชื่อมั่น และเป็นที่ยอมรับ เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา และการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้หลักการ 8 ร่วมคือ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินงาน ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมติดตามประเมินผล และร่วมชื่นชมความสำเร็จ การได้รับการยอมรับในวงการหรือวงวิชาชีพ โรงเรียนบ้านหมากเขียบ ได้รับการยอมรับโดยการเผยแพร่ และการนำไปใช้ทั้งในและนอกหน่วยงานดังนี้ การเผยแพร่ในรูปแบบการนำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษาในโรงเรียน เผยแพร่สู่ภายนอกในด้านความเป็นเลิศโดยใช้นวัตกรรมต่างๆ ดังนี้ นวัตกรรมหมากเขียบโมเดล นวัตกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และนวัตกรรมวิถีคุณธรรมนำสู่วิถีพุทธ MK โมเดล เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านหมากเขียบโรงเรียนดีบ้านเรา Facebook Fanpage โรงเรียนบ้านหมากเขียบโรงเรียนดีบ้านเรา เว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 กลุ่มไลน์ผู้บริหาร การประชุมผู้ปกครอง หอกระจายข่าวในชุมชน เผยแพร่ผ่านวารสารข่าวครูศรีสะเกษและวารสารประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านหมากเขียบโรงเรียนดีบ้านเราเป็นต้น โรงเรียนบ้านหมากเขียบเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานของครู ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง โดยการอบรมสัมมนา เพื่อนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ผู้บริหารและครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ เพื่อนำไปสู่การต่อยอด และการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีทักษะการทำงานเป็นทีม สร้างความตระหนักในการคิดเป็นองค์รวม ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC จนทำให้เกิดนวัตกรรมการเรียนรู้ของตนเองขึ้นมา เพื่อแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ นวัตกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หมากเขียบโมเดล นวัตกรรมอ่านได้อ่านเป็นเขียนได้เขียนเป็นแบบ 5H นวัตกรรม 3D มีเก็บออม นวัตกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และนวัตกรรมวิถีคุณธรรมนำสู่วิถีพุทธ MK โมเดล โรงเรียนมีระบบสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ใช้เทคโนโลยีในการเสริมสร้างประสิทธิภาพของนวัตกรรม โดยรูปแบบการใช้โปรแกรมต่างๆ ได้แก่ การจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล DMC ระบบสารสนเทศยาเสพติดจังหวัดนิสปา การใช้โปรแกรมการจัดการโรงเรียน EMIS ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน CCT เป็นต้น นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและทันต่อเหตุการณ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น การประชุมด้วยโปรแกรม Zoom Meeting Line Meeting Google Meet และการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รวมถึงการสืบค้นข้อมูลต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต และเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในการส่งเสริมสนับสนุน และช่วยเหลือนักเรียน ในด้านการจัดการศึกษา และคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง จากองค์ประกอบทั้ง 5 ด้าน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหมากเขียบ ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ด้านผู้เรียน รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านครูและบุคลากร รางวัลเกียรติบัตรระดับทอง การคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับเขตตรวจราชการที่ 14 รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ชนะเลิศ Best of the Best ระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ด้านผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม ตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ด้านสถานศึกษา โล่รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผ่านการประเมินรอบที่ 3 นักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 สำนักงานพระสอนศีลธรรม หลักสูตรพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับเพชร โครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยใช้หลักบวร บ้านวัดโรงเรียนในการพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว เขตตรวจราชการที่ 14 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดี กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รางวัล IQA Award สำหรับสถานศึกษาที่จัดการศึกษาทั่วไป สถานศึกษาขนาดเล็ก ที่มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ระดับดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีที่ 4 ติดต่อกัน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลห้องเรียนคุณภาพทุกห้องเรียน คิดเป็น100%ของห้องเรียนทั้งหมด ห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนคุณภาพ จบการนำเสนอการเผยแพร่ต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา รางวัล IQA Award โรงเรียนบ้านหมากเขียบ โรงเรียนดีบ้านเรา ขอขอบพระคุณค่ะ